ขอแนะนำนะครับในการทำท่าที่ถูกต้องนะครับเพื่อความสง่างามของท่าปริหัตถ์นะครับ โดยปกติแล้วนะครับ เราเนี่ยเวลาทำท่าปริหัตถ์เนี่ยลักษณะแขนท่อนบนนะครับ จะขนานกับพื้น ซึ่งการที่แขนท่อนบนนะครับ ขนานกับพื้นเนี่ยมันทำให้หัวไหล่เรามันยกขึ้น ซึ่งถ้าดูแล้วนะครับ มันจะไม่สง่างาม เพราะฉะนั้นให้ปรับนะครับ ให้ปรับนะครับในการหักศอกนะครับ หักศอกไปด้านหน้าไปด้านหน้าเล็กน้อยนะครับ ไม่ทำให้หัวไหล่เราเนี่ย มันจะไม่ยกขึ้นนะครับ สังเกตดูนะครับ อย่าใช้ลักษณะการวาดด้านข้าง ฟันมือขึ้นมาเลยนะครับ ฟันมือขึ้นมาเลย นะครับ ดูใหม่นะครับตรงหน้าเปียด ครับสังเกตนะครับไหล่จะไม่ยก
นะดูที่ไหล่จะไม่ยกครับ จักแร้จะไม่เปิด
แล้วเขาได้ยับอีกอย่างหนึ่งนะครับ นิ้วทั้งห้าเรียงชิดติดกันนะครับ นิ้วอย่าแตกนะครับ มืออย่าเป็นอุ้งนะครับ นิ้วอย่าแตก บางคนนิ้วแตก นิ้วก้อยแตก นิ้วโป้งแตกนะครับ นิ้วโป้งแตกนะครับ นิ้วทั้งห้าเรียงชิดติดกันนะครับ และอย่าเป็นอุ้งนะครับ เอาใหม่นะครับตรงหน้าเปียด ลง เช่นกันครับ การแลทางซ้ายทางขวานะครับ ให้สลัดหน้าให้ชัดเจนนะครับ สลัดหน้าตัวนะครับ อย่าโยก ไปทางซ้ายทางขวา ให้สลัด หน้าไปทางซ้ายหรือขวาให้ชัดเจนนะครับ ดูดูตัวอย่างนะครับ ทางขวาเปียด ไม่ลง ทางซ้ายเปียด ไม่ลง นะครับหวังว่าจะปฏิบัตินะครับด้วยความเข้มแข็งนะครับขอบคุณครับ
เอาเอา